เอาใจสาวก Magnum Saber กันหน่อยนะคะ ยังจำกันได้หรือเปล่าสำหรับรถของเซบาโกเกิดวันที่ 1 สิงหาคมนั่นเองนะคะ และรถรุ่นแรกนะคะออกมาเมื่อปี 1994สำหรับ Magnum Saber นั่นเองนะคะ นี่เป็นรถที่อาจารย์ซูจิยะเนี่ยทำขึ้นมาเป็นรถต้นแบบก่อนนะคะ แล้วก็คัดหาเด็กขึ้นมาว่าจะให้ใครเนี่ยไปลองพัฒนาต่อนะคะ และก็แน่นอนว่าได้เลสึกับโกนะที่ไปเตะตาแล้วก็ยื่นรถเซเบอร์เนี่ยให้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำออกมาเป็น Magnum แล้วก็โซนิกซึ่งมีเอกลักษณ์ตามเฉพาะตัวเลยนั่นเองนะคะ รุ่นที่มีขายเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นรุ่นพรีเมียมด้วยในปี 2010 นะคะ แต่ว่ารุ่นที่ปัจจุบันหายากแล้วก็คือรุ่นแรกนะคะ รุ่นคลาสสิกนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็น Victory Magnum นะคะ เกิดขึ้นเมื่อปี 1995 คือหลังจากนั้นเนี่ย1ปีนะคะ หลังจากที่ Magnum Saber แล้วก็ Sonic Saber เนี่ยตกลาวาไปนั่นเองนะคะ เนื่องจากโดนรถ Pro Saber เนี่ยพัดลงนะคะ ก็กำเนิด V Machine ขึ้นมานะคะ ก็เป็น Victory Magnum นั่นเอง ซึ่งเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถในใจหลายๆคนแน่นอน ต่อมาเป็น Cyclone Magnum นะคะ รถที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี 1996 นะคะ ด้วยโครงแบบ TZ นะคะ เป็นโครงที่แข็งแรงกว่าตอนเป็น Super One นะคะ หลังจากที่ Victory Magnum นั้นโดนทำลายนี่ตามภาพเลย ก็กำเนิดใหม่เป็น Cyclone Magnum นะคะ จากการร่วมมือของหลายๆคนเลยนะคะ ออกมาเป็นรถที่มีความโดดเด่นในเรื่องของแรง downforce นั่นเองนะคะ ที่สามารถลู่ลมได้แล้วก็มีแรงกดทำให้รถเนี่ยวิ่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ เรียกว่ากระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์เปี้ยงลงมานะวิ่งลู่ลมกันมากเลย คันนี้เนี่ยเป็นคันที่น่าจะสร้างชื่อเสียงให้มากที่สุดของ Magnum คันหนึ่งเลย เพราะว่ามาในช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตอนที่พีคมากๆนะคะ Beat Magnum ในปี 1997 นะคะเป็นรถคันที่ 4 นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของโช้คสปริงและก็การดีดตัวแบบนี้นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราได้เห็นท่าไม้ตายของ Magnum ที่เป็นการพลิกออกจากรางแล้วก็หมุนเป็นทอร์นาโดไปนะคะ แต่ว่าคันนี้จะมีความพิเศษก็คือการมีโช้คและสามารถที่จะบีบตัวเองนะคะให้เข้าไปแล้วก็กระโดดข้ามไปแบบนี้นะคะชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก Magnum Dynamite นะคะ แต่นั้นดูจำชื่อไทยไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรแล้วก็พุ่งไปอย่างเงี้ยโกงสุดนะ อันนี้คือแบบการ์ตูนนะทุกคน แต่ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นถัดไปเรื่อยๆแล้วนะคะ หลังจากนี้จะมีอีกหลายรุ่นเลยทั้ง Lightning Magnum แล้วก็รุ่นต่อๆมาของรุ่นลูกอีก จะเป็นรุ่นอะไรเนี่ยรอติดตาม part 2กันได้เลย แล้วใครเป็นสาวก Magnum บ้างลองคอมเมนต์บอกค่ะ